อันนะครับผมนะครับกันนะครับแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวโปเกมอนในลูกโปเกมอนนี้ ซึ่งมันล้นนะครับ มันแตก นะครับ มันล้นนะครับ บางตัวผมไม่รู้ชื่อมัน ผมก็จะ บอกแค่ธาตุมันนะครับ ผม นี่นะครับ โปเกมอนทั้งหมดที่ผม สะสมมาได้นะ ก็ไม่ค่อยเก่งมากนะครับ นี่เริ่มจากตัวแรกเลยตัวนี้ ลิงนะครับ นะครับ ตอนนั้นนะ ในโปเกมอนนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไอตัว ยิมธาตุหินนะครับ มันไป กินข้าวปั้นอยู่ดีนะครับ ไอเจ้าลิงตัวเนี้ย ยังไม่กลายร่าง ไปขออาหารนะครับ แล้วทีนี้สัตว์มันก็ไปนั่งกินอยู่บนหินนะครับ อ่ะ ไม่เล่าดีกว่า นะ นะครับ ไปนั่งกินอยู่บนหินเสร็จปุ๊บซาโตชิก็จะจับเครื่องโปเกบอลใส่ไปปุ๊บ ไอ้เจ้าหมอนี่นะเครื่องข้าวปั้นกลับมา กวนแค่ไหนครับ นะ ไม่ไหวอะ นี่ตัวนี้ครับธาตุพลังจิตครับ นี่ธาตุพลังจิตนะ มันเป็นตัวที่ปิกาจูเกือบเอาไม่ไหว ต้องให้ผีมาช่วยนะครับ ทำให้หัวเราะนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ จะไม่ค่อยตำนานมากนะครับ ตัวนี้ ชื่ออะไรไม่รู้แต่น่าจะธาตุต้นไม้แหละ นั่นมีคนไลน์มา ใครเอ่ยดูแป๊บ อ่า มีคนเข้านะ เข้ากลุ่มผมนะครับ นี่ครับ นี่ ลิซาดอน นะครับ เขาเก็บรายละเอียดไม่ค่อยดีนะฮะ ตามยังไม่มีเลยเนี่ย โอ้ย รายละเอียดแบบ นี่ครับ ไคริวครับผม นะครับ ตัวห้าบาทเอง ไคริวครับผม นี่นะครับ ธาตุคล้ายๆมังกรเลยเนาะ นี่ครับ เซนิเซนิกาเมะร่างสามครับ ตูม นะครับ นี่เอ้ยยังไม่รีวิวดีกว่า เมื่อกี้นี้เป็นตัวโกหกนะครับ อ่า เอาตัวนี้ดีกว่า นี่ เกลาดอสดราง เฮ้ย ลืมบอก ลืมบอกธาตุตัวนี้ ตัวไหน ตัวนี้ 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 ลืมบอกธาตุ ธาตุหิน เออ ธาตุหิน นี่นะครับ ม้าลาย ธาตุสายฟ้า เย้ นี่นะครับ ธาตุไฟ อู้หมูอ้วนธาตุไฟ นี่นะครับ ธาตุอะไรไม่รู้ช่างมัน นี่ อะไรอะอะไรอะอะไรอะ นี่ครับผม ตัวนี้ก็เทพอยู่นะ ธาตุน้ำ ตัวนี้ก็ธาตุน้ำครับ ตัวนี้ ตื้อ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 โปเกมอนในตำนาน โปเกมอนในตำนาน นะครับธาตุมังกร ธาตุมังกรผสม น่าจะสายฟ้ามักช่างมันเถอะ ตัวต่อไป ผมอยากนำเสนอเลย ให้ได้ในนี้ผมมีมืออะไร ผมจะพักคลิป ให้ไปเขียนคอมเมนต์ระหว่างนี้ stop เลยนะ เขียนคอมเมนต์อ่ะเขียนเสร็จกันหรือยัง ผมบอกให้ stop แล้วนะใช่ไหม เออใช่เนาะ ตัวนี้ก็คือ ผมมีตัวเทพตั้งเยอะเพราะฉะนั้นตัวนี้ขาดไม่ได้ครับผม มิว นะครับ มิวตัวนี้ราคาห้าบาท ผมไปเคลียร์เคลียร์ในกองนะครับเจอมา คิดสภาพดูดิเขามีเป็นกองอย่างนี้ใช่ไหม นะก็มีโปเกมอนคูณประมาณเนี้ยผมก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ จนเจอมิวอ่ะ นะครับ นี่โปเกมอนทั้งหมดที่ผมคิดว่าน่าจะเทพนะครับ ใครคิดว่าไม่เทพก็บอกนะครับ ไปครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เฮ้ยเจ้ามิวบ๊ายบายสิบ๊ายบายเย้